กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกๆท่านเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมเข้าสู่ช่อง Mark AP อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมก็มาเจอกันอีกแล้วในวันนี้นะครับผมนะก็มีคนขอผมมานะครับผมเกี่ยวกับตู้สุ่ม EVO นะครับผมซึ่งก็จะเปลี่ยนในอีกกี่วันเลย ตู้สุ่ม EVO จะเปลี่ยนในอีก 6 วันข้างหน้านะครับผมก็คือใน patch นี้เนี่ยจะมีชุด EVO นะครับผม1เซตนะครับผมแล้วก็จะเป็นสกินปืน M4A1 EVO เหมือนกับที่เราเคยพูด กันไปนะครับผมอีก1เซตนั่นเองแต่มีแว่วๆมานะครับผมว่า EVO ถัดไปเนี่ยจะเป็นชุดเซตก่อนที่จะเป็นสกินปืน M4 นั่นเองนะครับผมนะก็วันนี้เราจะมาดูกันนะครับผมว่าชุดเซตเนี่ยมันจะมีสีอะไรบ้างและสีไหนเนี่ยจะเป็นสีที่ควรที่จะใช้เป็นเขียวมากที่สุดนั่นเองนะครับผมนะก็นั่นแหละนะครับผมจะมาดูกันแบบเต็มๆกันเลยซึ่งบอกก่อนเลยนะครับผมว่าชุดเนี้ยมันจะใส่ได้ทั้งชายแล้วก็หญิงนะครับผมก็คือไม่ต้องมาใส่แยกแบบว่าอันนี้แยกสีนี้แยกเป็นชายหญิงสีนี้แยกเป็นชายหญิงนะครับผมก็คือมันจะรวมใส่ได้ทั้งชายแล้วก็หญิงเลยในสีเดียวนั่นเองนะครับผมนะแต่ก่อนอื่นเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาเล่นกิจกรรมกันด้วยนะครับผมก็มีกิจกรรมมิสเตอร์นะครับผม Mister Heart มาแล้วนะครับผมนะก็ ก่อนที่จะไปเล่นกิจกรรมนะครับผมมีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะครับผมที่จะช่วยให้คุณนะครับผมแบบอยู่บ้านเวลาแบบเบื่อๆนะครับผมไม่รู้จะทำอะไรนะครับผมก็อาจจะอยากดูอนิเมะนะครับผมก็เป็นแอปที่ช่วยในการ เลือกในการดูอนิเมะนะครับผมแล้วก็จะมีแบบว่าชุมชนให้เราพูดคุยกันด้วยนั่นเองนะครับผมนะจะเป็นแอปพลิเคชันอะไรก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับผมนะไปกันเลยครับผมท่านผู้ชมเป็นแบบผมไหมครับผมเวลาอยู่บ้านนานๆนะครับผมยิ่งช่วงโควิดเนี่ยมันเบื่อมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเล่นกับสุนัขก็แล้วนะครับผมหรือว่าจะเต้น TikTok ก็แล้วนะครับผมหรือว่าจะเป็นแบบว่าสายออกกำลังกายก็แล้วนะครับผมก็ยังไม่หายเบื่อนะครับผมวันนี้ผมมีตัวช่วยที่จะแก้เบื่อให้ท่านผู้ชมได้นะครับผมไปด้วยการดูอนิเมะนั่นเองนะครับผมมีชื่อว่าแอป Animate นะครับผมก็เป็นแอปพลิเคชันที่มีอนิเมะนะครับผมมากกว่า60 เรื่องนะครับผมรวมทั้งหมด 7 ประเภทด้วยนั่นเองนะครับผมและที่สำคัญท่านผู้ชมจะมีอัปเดตมาใหม่เรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ดูฟรีด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นซับไทยนะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมหรือว่าจะเป็นพากย์ไทยนะครับผมก็ถือว่าพากย์ได้ดีมากๆเลยนะครับผมลองไปดูมาแล้วนะครับผมเนาะแล้วก็ภายในแอปนะครับผมจะมีหน้าชุมชนนะครับผมไว้ให้เราแบบว่าพูดคุยกับเพื่อนๆที่เล่นแอปนี้ด้วยกันได้ด้วยนะครับผมแบบว่าแลกเปลี่ยนคอเดียวกันชอบตัวละครตัวไหนอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมก็จะแลกเปลี่ยนความรู้พูดคุยกันได้แบบนี้เลยและท่านใดที่สนใจดาวน์โหลดนะครับผมเนื่องจากแอปพลิเคชันนี้เป็นแอปใหม่นะครับผมจึงค้นหาใน Play Store เนี่ยยังไม่ค่อยเจอนะครับผมจึงแนะนำนะครับผมให้ท่านผู้ชมเนี่ยโหลดผ่านลิงก์ใต้คำอธิบายที่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เลยนั่นเองนะครับผมนะก็ โหลดเสร็จแล้วก็อย่าลืมให้ 5 ดาวแอป Animate ด้วยนะครับผมโอเคครับท่านผู้ชมก็ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเล่นในส่วนของกิจกรรมกันก่อนเลยนะครับผมก่อนที่จะไปดูชุดเต็มๆนะครับผมว่ามันมีสีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมนะก็เป็นกิจกรรมขั้นบันไดเหมือนเดิมนะครับผมก็ซื้อหนึ่งอย่างเพื่อปลดล็อกขั้นถัดไปนั่นเองนะครับผมเล่นง่ายๆเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับผมก็เป็นเทศกาลต้อนรับวันวาเลนไทน์นั่นเองนะครับผมนะสำหรับใครที่ยังไม่มีคู่แต่งงานก็เดี๋ยวผมจะจัดกิจกรรมนะครับผมหาคู่แต่งงานด้วยแบบว่ากิจกรรมนั่นเองนะครับผมไม่จำกัดนะครับผมจะเป็นชายหรือหญิงก็ได้ผมคือในเกมผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าผมก็ไม่ได้มีแฟนที่เล่นเกมนี้อยู่แล้วนั่นเองนะครับผมอย่างที่เคยพูดไปนั่นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวขอสุ่มไปเลยนะครับผมทีละอย่างเลยละกันนะครับผมเฮ้ยท่านผู้ชมได้เป็นของใหม่ด้วยอย่างคุ้มท่านผู้ชม เอาเรื่องนะครับผมนะได้เป็นของใหม่ด้วยแต่ว่า AK ตอนนี้ผมก็ยังไม่มีนะนะครับผมนะก็ครั้งต่อไปนะครับผมมีของใหม่เป็น Ice Wall เราจะได้หรือเปล่า 399 เพชรจัดไปดวงจะดีแค่นี้หรือไง โอ้โห ได้เป็นท่าทาง I Heart You นะครับผมก็ได้มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยแต่จริงๆก็มีนานแล้วแหละนะครับผมนะ อย่างที่2ครับผมได้เป็น Pack Love Stopper นะครับผมซึ่งผมก็มีแล้วอีกเช่นเคยนะครับผม อย่างที่ 3 จัดไปจัดไปได้ส่วนโอ้โหกระเป๋า Heart King นะครับผมนะ ครั้งต่อไปครับผมจัดมา ได้แล้วในส่วนของ Ice Wall อย่างแน่นอนนะครับผม Power of Love นะครับผมก็หลายๆคนอาจจะบอกว่ามันเป็น Ice Wall ของพี่เอกก็ได้นะครับผมนะมันก็สัญลักษณ์มันคล้ายๆกันนะครับผมนะ 599ครับผมมีอยู่ 2 อย่าง 3 อย่างนะครับผมยังไงจังหวะนี้ได้เป็น Heartbreaker มานะครับผมซึ่งผมก็มีแล้วนะฮะเซตต่อไปครับผมแน่นอนอยู่แล้วว่าต้องเป็นนั่นไงเป็นไงล่ะ Heartful Boy นะครับผมนะเซตต่อไปครับผมก็ถือว่าแพงอยู่นะกิจกรรมนี้ไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับผมหมดไปหลายอยู่เหมือนกัน แพ็คMister Sweetheart นะครับผมก็ได้มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมต้องกดเข้าใน จดหมายแน่นอนนะครับผมก็เดี๋ยวขออนุญาตออกเข้าเกมใหม่สักครู่นะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ออกเข้าเกมใหม่กันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะกดรับไปทั้งหมดเลยแล้วกันนี่ก็ได้มาแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูของใหม่กันดีกว่านะครับผมก็จะเป็น skin เพนกวินคู่หูของเรานั่นเองนะครับผมเป็น skin ใหม่เลยนะฮะเป็น skin ตัวนี้เลยนะครับผมนี่มีความชมพูนะครับผมมีความชมพูมากๆเลยนะฮะแล้วก็เซตนี้เลยนะครับผมจัดไปใส่ให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของ Ice Wall นะครับผม Ice Wall ก็จะเป็นตัว ตัวไหนเอ่ยตัวนี้เลยนะครับผมไหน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  Ice Wall ใหม่ของเรานะครับผมเป็น Ice Wall Power of Love ตัวนี้เลยนะครับผมสวยมากๆเลยท่านผู้ชมนะครับผมก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวต่อไปนะครับผมเราจะไปดูในส่วนของชุดเซต EVO ใหม่กันนะครับผมว่าจะเป็นลักษณะประมาณไหนแบบเต็มๆนั่นเองนะครับผมไปดูกันเลยครับผม และชุดแรกนะครับผมก็เป็นชุดที่ใช้พิมพ์เขียวเยอะมากที่สุดนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นสีแบบออกแนวลาวาแบบนี้เลยนะครับผมเป็นสีดำส้มแล้วก็สีเหลืองนั่นเองนะครับผมก็จะมีเอฟเฟกต์นะครับผมตรงตานะครับผมแล้วก็ตรงแขนนะครับผมแล้วก็ตรงหัวไหล่ที่เป็นรูปหัวกะโหลกนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตรงลำตัวนะครับผมก็จะเป็นแบบว่าเหมือนกับลาวากำลังไหลเลยนะครับผมเหมือนกับเจ้าตัวเนี้ยมันไม่ใช่คนนะครับผมมันเป็นแบบราชานรกอะไรประมาณนี้นะครับผมชุดเซ็ตก็จะแยกได้ทั้งหมด5ชิ้นด้วยกันนะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมก็จะสามารถใส่ได้นะครับผมทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะครับผมซึ่งหน้ากากมันเท่มากๆท่านผู้ชมมันแบบว่าคือเจ้าตัวเนี้ยถ้าแบบว่าไม่ได้ใส่แยกนะครับผมมันก็เหมือนแบบว่าหน้ามันเนี่ยไม่มีหน้านั่นเองนะครับผมเป็นแบบเงาดำๆนะครับผมแล้วก็เห็นแค่ตานั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็เวลาตอนผู้หญิงใส่นะครับผมก็จะเป็นรูปร่างประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะออกแนวแบบรัดรูปนะครับผมเข้าทรงกับเจ้าตัวผู้หญิงอย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็จะเห็นตรงท้องนะครับผมที่เป็นลาวาเนี่ยเยอะกว่าตัวผู้ชายด้วยนะครับผมนี่เป็นไงอย่างเท่ท่านผู้ชมผมบอกเลยนะครับผมเอฟเฟกต์แบบเยอะมากๆนะครับผมทั้งตรงตานะครับผมตรงแขนตรงหัวไหล่นะครับผมตรงหน้าท้องหรือตรงผ้าคลุมนะครับผมแม้แต่ตรงรองเท้าก็ยังมีเอฟเฟกต์ที่เป็นไฟออกมานั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าแบบราชาโลกันของแท้เลยนะครับผมนี่เป็นไง อย่างเท่นะครับผมแต่ว่าเหมือนว่าโมเดลของตัวเต็มของผู้หญิงเนี่ยยังไม่ได้ดึงออกมานะครับผมดึงออกมาแค่ตอนแยกส่วนนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อไปนะครับผมจะเป็นสีที่ใช้เป็นเขียวรองลงมานะครับผมก็จะเป็นเซตสีม่วงดำนั่นเองนะครับผมลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะมันจะมีสีน้ำเงินกับสีม่วงที่ผมยังลังเลอยู่นะครับผมว่าสีไหนเนี่ยมันจะใช้เป็นเขียวเยอะมากกว่ากันนั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ช่วยกันดูนะครับผมว่าสีม่วงกับสีน้ำเงินเนี่ยสีไหนเนี่ยจะใช้เป็นเขียวเยอะมากกว่ากันนั่นเองนะครับผมในส่วนของการแยกชิ้นก็จะเหมือนกับเจ้าตัวเมื่อกี้เลยนะครับผมที่เป็นตัวที่ใช้เป็นเขียวเยอะมากที่สุดนะครับผมเนาะแต่ว่าเอฟเฟกต์ที่หายไปนะครับผมจะเป็นตรงรองเท้านะครับผมตรงในส่วนของหัวไหล่นะครับผมคือหัวไหล่ตอนแรกเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์ของ ตรงไฟเนี่ยออกมาจากเจ้าตัวหัวกะโหลกด้วยนะครับผมแล้วก็ตรงตาก็จะมีเอฟเฟกต์เหมือนกับเจ้าตัวสีแดงเมื่อกี้เลยนะครับผมนะก็จะมีเอฟเฟกต์ประมาณนี้ที่ถูกตัดออกนะครับผมจะมีตรงตานะครับผมตรงหัวไหล่แล้วก็ตรงรองเท้านั่นเองนะครับผมที่ถูกตัดออกนั่นเองนะครับผมเนาะของผู้หญิงก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่เป็นงานแบบออกแนวแบบสวยๆนะครับผม dark dark แบบออกแนวแบบม่วงดำม่วงดำนะครับผมสวยมากๆเลยท่านผู้ชมแล้วก็หน้ากากเวลาใส่แยกเนี่ยผมว่ามันคงจะเท่มากๆเลยนะครับผมแล้วก็ผ้าคลุมเนี่ยสวยมากๆเอฟเฟกต์ตระการตาจริงๆนะครับผมสำหรับชุดนี้นั่นเองนะครับผมนะเป็นไงท่านผู้ชมให้กี่ดาวนะครับผมนะผมว่าผมให้สักประมาณ8ดาวแล้วกันนะครับผมนะชุดนี้นะครับผมนะผมไม่ได้หมายถึงชุดสีม่วงนะผมหมายถึงทั้งชุดเซตเลยนะครับผมเนาะแล้วก็สีถัดไปนะครับผมจะเป็นในส่วนของสีน้ำเงินนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมนี่เป็นไงก็จะเหมือนกับคล้ายๆกับสีม่วงเลยนะครับผมในส่วนของตัวเอฟเฟกต์ก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับผมก็คือแบบว่าไม่มีอันไหนที่มีเอฟเฟกต์เยอะมากกว่ากันนะครับผมเลยอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยช่วยกันวิเคราะห์นะครับผมว่าสีม่วงกับสีน้ำเงินเนี่ยอันไหนมันใช้เป็นเขียวเยอะมากกว่ากันนั่นเองนะครับผมเนาะในส่วนของรูปด้านขวานะครับผมก็จะเป็นรูปที่อยู่ ในตอนที่ เรากดเข้าไปจะแลกนั่นแหละนะครับผมนะมันก็จะเป็นรูปประมาณนี้แหละนะครับผมเนาะก็จะใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเหมือนกันนะครับผมเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมก็แค่เหมือนว่าจะเปลี่ยนสีจากสีม่วงเป็นสีอะไรสีน้ำเงินนะครับผมนะแล้วก็ในส่วนของตรงหน้าอกเนี่ยจะเขียนว่า number 2 ด้วยนะครับผมนะถ้าอ่านไม่ผิดน่าจะเป็น number 2 นะครับผมน่าจะต่างจากตัวแรกที่เป็น number 7 นะครับผมเนาะ แล้วก็ตัวผู้หญิงนะครับผมที่จะเปลี่ยนไปเลยก็น่าจะมีอะไรตรงไหนหรือเปล่าไม่น่ามีนะครับผมก็เป็นเหมือนกับตัวผู้ชายเลยนะครับผมเพียงแค่เปลี่ยนสีเท่านั้นนะครับผมก็เป็นชุดรัดรูปแบบนี้เลยแล้วก็ในส่วนชุดของตัวสีแดงนะครับผมก็นึกสภาพชุดรวมนะครับผมจากชุดพวกนี้ได้เลยนะครับผมเพียงแค่เพิ่มเติมเอฟเฟกต์ของตรงตาแล้วก็ตรงรองเท้าเข้ามานั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมชุดที่ใช้เป็นเขียวรองลงมาจากเจ้าตัวสีแดงแล้วก็สีม่วงนั่นเองนะครับผมอันนี้คือการความคิดของผมที่ผมเรียงเองนะครับผมก็อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยช่วยกันวิเคราะห์ด้วยนะครับผมว่าสีม่วงกับสีน้ำเงินเนี่ยอันไหนมันใช้พิมพ์เขียวเยอะมากกว่ากันนะครับผมนะแล้วก็สำหรับสีที่ใช้พิมพ์เขียวน้อยที่สุดซึ่งผมก็ค่อนข้างที่จะ มั่นใจอยู่พอสมควรเลยนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของสีเขียวนั่นเองนะครับผมซึ่งสีเขียวก็เป็นสีที่ใช้พิมพ์เขียวน้อยที่สุดนะครับผมเพราะว่า มันจะไม่มีในส่วนของเอฟเฟกต์ทั้งหมดเลยนะครับผมคือมันจะไม่มีเอฟเฟกต์เลยนะครับผมนะ <laughs> ก็เดาได้ง่ายๆมากเลยนะครับผมว่ามันเป็นสีที่ใช้พิมพ์เขียวน้อยมากที่สุดอย่างแน่นอนนะครับผมนะก็เป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมเอฟเฟกต์ที่หายไปนะครับผมจากสีม่วงแล้วก็สีน้ำเงินเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตรงแขนนะครับผมตรงลำตัวนะครับผมที่จะไม่มีแบบว่าเรืองแสงหรือว่าเคลื่อนที่ของลาวานั่นเองนะครับผมเนาะก็จะเป็นตรีมสีเขียวนะครับผมแล้วก็ตรงเสื้อเนี่ยจะเขียนว่า number 5 นะครับผมแบบว่าชัดเจนเลยนะครับผมไม่มีเส้นขีดเป็นสายฟ้าอะไรเหมือนกับสีม่วงแล้วก็สีน้ำเงินเลย นะครับผมนะก็จะเป็นแนวประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของชุดเซตถัดไปที่จะเป็นตู้ EVO นะครับผมก็มาในตรีมแบบว่าใส่ได้ทั้งหญิงทั้งชายนะครับผมแล้วก็มีให้แลกทั้งหมด4สีด้วยกันนะครับผมก็จะมีสีส้มนะครับผมสีส้มส้มดำนะครับผมก็จะเป็นสีที่ใช้เป็นเขียวเยอะมากที่สุดนะครับผมรองลงมาก็จะมีสีน้ำเงินนะครับผมกับสีม่วงดำนั่นเองนะครับผมที่ใช้เป็นเขียวรองลงมาแล้วก็สีที่ใช้เป็นเขียวน้อยที่สุดก็จะเป็นสีนี้แหละนะครับผมเป็นสีเขียวนั่นเองนะครับผมเขียวดำตรีมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ออกแนวแบบว่าราชานรกอะไรแบบนี้หรือเปล่าหรือว่าปีศาจเงาอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ ผมคิดว่านะครับผมนะก็เดี๋ยวรอมี จำนวนพิมพ์เขียวเนี่ยออกมาอีกทีนึงครับผมเดี๋ยวจะมายืนยันให้ดูอีกทีนึงนะครับผมว่ามันยังไงกันแน่นะครับเดี๋ยวจะโพสต์ลงชุมชนให้แต่ว่าตอนนี้ก็เรียงได้ประมาณนี้ค่อนข้างที่จะ 80% แล้วนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยครับผมท่านผู้ชมก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมในส่วนของชุดเซต EVO นะครับผมที่จะมาในอีกไม่กี่วันแล้วนะครับผมก็จะเป็นชุดเซตนั่นเองนะครับผมไม่ใช่ skin ปืนซึ่ง skin ปืนนะครับผมจะมาต่อจากชุดเซตนี้ก็จะเป็น M4A1 นั่นเองนะครับผมก็ลายเท่มากๆเลยผมบอกเลยนะครับผมเนาะ แล้วก็สำหรับผู้โชคดีในคลิปที่แล้วนะครับผมเดี๋ยวตอนเย็นนี้ผมจะเติมให้ผ่าน UID นะครับผมซึ่งก็มายืนยันตัวตนกันบ้างแล้วนั่นเองนะครับผมนะก็จะเติมให้ท่านที่ยืนยันตัวตนก่อนละกันนะครับผมนะโอเคท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้ละกันนะครับผมหากใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้มา AP ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุกรู